เราจะมาเช็คพลังงานชาวธาตุไฟนะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไป สามสิบ วันนะคะ การอ่านพลังงานนะคะ จะแบ่งแยกเป็นฝั่งของคุณ และก็ฝั่งฝั่งของเขานะคะ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาดูซิว่านะคะ การเชื่อมโยงครั้งนี้ของชาวธาตุไฟวันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ ส่วนใครที่อยากปรึกษาใช้บริการของทางช่องนะคะ อ่านรายละเอียดใต้ description นะ เราจะเจาะลึกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ เอาเป็นคำตอบของคุณเองนะคะ แล้วก็บทเรียนความสัมพันธ์นะคะเอาละค่ะเรามาขอพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานหนึ่งใบนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วคอมเมนต์พูดคุยกับหมอแจนได้นะคะ แล้วก็แจ้งด้วยว่าสัญญาณชัดไหม พลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะ อยู่ฝั่งนี้ พลังงานของเขานะคะ อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็คุณมองเขาอย่างไรนะคะ เขามองคุณอย่างไร แล้วก็ความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะ ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็สิ่งที่นะ คุณอยากจะบอกเขา สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ พลังงานที่จะเข้านะ ผลลัพธ์หรือ outcome สิ่งที่เขาอยากจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์ บทเรียนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ บทเรียนรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พลังงานใต้สำรับนะ สิ่งที่ตอนนี้นะ เอ่อ เป็นสิ่งที่ช้า เอ่อ challenge ท้าทายพลังงานชาวธาตุไฟมากๆนะคะ ณ สถานการณ์นี้ก็คือพลังงานไพ่ Tower นะคะ ความเปลี่ยนแปลง การจบสิ้นวงจร cycle เก่า cycle เดิมแบบกระทันหันนะคะ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกล บางคนอาจจะจบสถานการณ์ บางคนอาจจะเอ่อไม่ทันตั้งตัวนะ เลิกลากันแบบสายฟ้าแลบนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนละนะ พลังงาน Tower นะ สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมนะ สิ่งที่ challenge หรือท้าทายในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตอนนี้ตัวตนของคุณนะคะ พลังงานไพ่ The Temperance นะคะ การปรับสมดุลพลังงานความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะ คุณพยายามเขาเรียกว่านะ การอยู่ด้วยตนเองนะคะ พลังงานสมดุลพลังงานเหมือนว่ากลับมาอยู่ในสถานการณ์เก่าสถานการณ์เดิมของคุณได้แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะ มีความสุขอยู่ได้กับตนเอง แล้วก็พยายามจะนะยอมรับกับทุกสถานการณ์ในความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เอ่อ แล้วก็จะกำลังจะเดินไปข้างหน้าอยู่ในขั้นตอนที่ healing หรือเยียวยาจิตใจขอพักเบรกสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่นความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลง detail ในรายละเอียดต่อไปในระดับถัดไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเรื่องคนของคุณก่อนที่อยู่ที่มีพลังงานฝั่งนี้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ คนคนนี้นะคะของคุณเนี่ยนะคะเขาอยู่ในพลังงานของตัวของเขาเอง มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องเงินนะฐานะแล้วก็ความรู้สึกว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะมีคุณค่าในตัวตนของตนเองไม่จำเป็นจะต้องนะเขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องเรียกร้องหรือวิ่งตามใครนะเขาโฟกัสที่เงินที่ตัวของเขาเองที่เรื่อง material ซึ่งความมั่นคงในอารมณ์ของเขาเองความมั่นคงทางการงานการเงินของเขาหรือเขากำลังคิดพิจารณาว่าถ้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์สิ่งที่เขาจะได้อะไรในความสัมพันธ์กับคนคนนั้นที่เข้ามาหาเขาหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ว่า เขานั่งรอคอยอยู่ตรงนี้แต่เขาจะไม่ทำอะไรถึงแม้ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะคงอยู่ที่เดิมนะคะเหมือนเดิมไม่ทำอะไรอะไรประมาณนี้นะไม่วิ่งตามคุณ ไม่วิ่งตามใครแล้วก็เห็นตัวเองรักคุณค่าตัวเองแล้วก็คิดว่าใครจะเอาอะไรมาให้เขาสิ่งต่างๆเนี่ยนะโฟกัสแต่เรื่องเงินของตัวเองที่จะได้มาที่จะหามาได้นะคะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่นะอันนั้นหมอจะไม่ได้ลง detail ในอาชีพหน้าที่การงานของเขานะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่คุณนะคะมองไปที่เขานะตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะหนึ่งไม้นะคะความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนว่าเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งนะคะเพิ่งรู้จักพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารผ่านงานนะคะสิ่งที่คุณมองว่าโอเคเขาเอ่อนะอาจจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับใครคนใหม่แล้วก็ได้นะคะเนี่ยนะคะอาจจะติดต่อสื่อสารผ่านงานมันมีความไม่พอใจ เหมือนว่าตัวคุณเองก็อาจจะคาดหวังว่านะเขารู้จักกับคุณเนี่ยนะคะแต่ นะแต่มันเป็นสิ่งที่คุณอะนะอาจจะไม่พอใจเหมือนว่าสิ่งที่คุณคาดหวังสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญคือความมั่นคงทางความรักความสัมพันธ์ที่จะขยับไปแต่คุณเนี่ยนะคะไม่พอใจในสถานการณ์สิ่งที่มองก็คือ นะคะเราได้มาแค่คนที่เป็นคนที่รู้จักร่วมงานหนึ่งไม้เท้านะคะ เขาให้เราแค่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักพูดคุยแค่นิดหน่อยนะคะไม่พอใจในความรู้สึกสิ่งที่เราให้เขาไปก็ได้สิ่งนี้นะคนคนนี้ติดต่อสื่อสารกับใครผ่านงานสิ่งที่มุมมองของของคุณนะคะเวลาเริ่มต้นคุยหรือเริ่มต้นนะคะพูดคุยผ่านงานเนี่ยนะคนคนนี้นะคะไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะของของใครที่หรือไม่ว่าเขาอะจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะเขาจะแสดงออกความมี passion หรือความต้องการที่จะคุยกับใครบางคนหรืออาจจะคุณก็ได้หรือคนอื่นๆนะคะแต่เขาไม่ได้สนใจที่จะให้ความรักต่อคนอื่นเขามุ่งเน้นแต่นะคะเงินนะคะสิบเหรียญเนี่ยนะมุ่งเน้นแต่สิ่งเงินก็คือเขาอยากได้เงินเขาติดต่อสื่อสารกับคนอื่นเช่นนะพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารแต่เขาไม่ได้สนใจว่าคนนั้นจะมอบความรักให้เขาหรือดีหรือไม่ดีเขาไม่ได้สนใจเขาติดต่อสื่อสารผ่านงานหรือพูดคุยเพื่อเงินของเขาเท่านั้นสิ่งที่คุณมองเขาสิ่งนี้ตอนนี้นะคะชาวธาตุไฟคุณมองคนคนนี้เป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้สนใจนะคะเขาไม่ได้สนใจว่า คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะพูดคุยกับทุกคนแบบเหมือนมี passion เหมือนว่าโปรยเสน่ห์นะหนึ่งไม้เนี่ยนะก็คือติดต่อผ่านงานนะคะให้คนอื่นหลงเสน่ห์ตัวเขาและเขาก็อยากจะได้เงินหรือเอาง่ายๆแหละถ้าคุยกับลูกค้าเขาก็โปรยเสน่ห์ลูกค้าเพื่อเอาเงินลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าซื้อของอะไรคล้ายๆสิ่งเนี้ยสิ่งที่คุณมองนะคะหรือติดต่อสื่อสารผ่านใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาไม่ได้สนใจว่าคนนั้นน่ะจะพอใจการกระทำของเขาไหมหรือคุณจะพอใจการกระทำของเขาไหมเขาไม่สนใจนะสิ่งเนี้ยที่คุณกำลังมองนะกำลังมองคนคนนี้อยู่นะก็น่าจะสอดคล้องนะคะเพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยได้ Queen of Pentacles คือคิดถึงแต่เรื่องเงินนะคะผลประโยชน์เป็นใหญ่เลยมากสุดนะคะความร่ำรวยที่มากหรือเขาอยากจะคุยกับคนที่มีฐานะดีนะคะถ้าใครที่มีฐานะดีเขาจะเข้าไปคุยเพื่อทำไมคะเพื่อเป็นผลประโยชน์สำหรับเขานั่นแหละนะแสดงว่าชาวธาตุไฟคุณไปเจอคนที่ฉลาดมากๆนะคะเข้าแล้วนะนะผู้ชายของคุณคิด ผู้คุณผู้หญิงนะฝั่งนี้คุณคิดสิ่งนี้กับผู้ชายของคุณณขณะนี้ที่มองใช่หรือเปล่านะคอมเมนต์พูดคุยบอกหมอแจนด้วยนะคะ หรือถ้าไลฟ์สดนี้จบแล้วนะก็สามารถคอมเมนต์บอกหมอแจนได้สิ่งที่เขามองคุณนะคะตอนนี้นะ นะ เมื่อก่อนเนี้ยนะคะคุณอะนะ เอ่อเขาบอกว่า คุณเอ่อตัวเขาที่มองนะคะคุณอะนะคะไม่ได้ไม่ได้ยอมอะไรเขาง่ายๆแล้วตอนนี้เหมือนเป็นคนที่พูดไม่เข้าใจหรือดื้อดึงนะคะทำบางสิ่งบางอย่างอะไรที่เอ่อตัวเองต้องการนะคะเนี่ยเด็กถือดาบเนี่ยเหมือนว่าเขากำลังรู้จักใครบางคนที่มันแบบว่าไม่ได้ยอมศิโรราบให้เขาหรือว่ามีความดื้อดึงหรือไม่เชื่อเออไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดนะมีความดื้อดึงเขารู้จักกับคุณแค่ผิวเผินไม่ได้รู้จักนานมากนะคะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยแค่พูดคุยหรือทำความรู้จักกับคุณไม่ได้นานมาก นะคะมันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้สิ่งที่เขามองนะคุณมีความดื้อในตัวเองและสี่เหรียญคุณยึดติดหรือยึดถือสิ่งต่างๆของตนตัวตนของตนเองก็คือเชื่อมั่นในตนเองนั่นแหละนะคะเพื่อนๆสี่เหรียญก็คือ คุณตอนนี้คุณอะไม่ได้ให้เงินนะคะหรือไม่ได้สนใจที่จะซื้ออะไรที่บริการของเขาแล้วเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยนะคะคือทรัพยากรของคุณความรู้สึกหรือเงินของคุณอยู่ที่คุณคุณไม่ให้เขาแล้วนะคะสี่เหรียญเนี่ย นะคุณหวงแหนหรือคุณต่อต้านนะคะคุณต่อต้านเขาไม่ยอมรับหรือไม่เปิดใจที่จะอะไรบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เขาเอ่อมองนะคะเอาง่ายๆเมื่อก่อนคุณอาจจะ support เรื่องเงินหรือเรื่องหรือเรื่องความรู้สึกหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจนะคะเหมือนคุณดื้อหรือคุณต่อต้านเขานะสี่เหรียญเนี่ยคือไม่ให้เงินแล้วทรัพยากรของคุณอยู่ที่คุณ คุณมีความสุขได้คุณไม่ได้ต้องการที่จะพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะและ judgment เนี่ยนะคะเหมือนว่าตอนนี้อาจจะจบหรือเงียบหายกันไปแต่เขาอะนะคะอาจจะมีการสอดส่องคุณก็ได้ นะคะสอดส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์ถ้าเขาทำได้นะเขาอยากได้รับรู้ข้อความข่าวสารจากคุณ หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่านะคะตัวคุณอะ อาจจะรออาจจะรออยู่ตรงนั้นรอเขาให้เขาอะทักทายหรือโทรหาหรือส่งข้อความหรือติดต่อสื่อสารผ่านคุณไปนะคะอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าเขาอยากจะรู้ข้อความข่าวสารจากคุณนะนะจากคุณนะว่าโอเคคุณเป็นยังไง อ่าไม่ได้เจอกันไม่ได้อยู่ที่ทำงานเดียวกันแล้วไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้เรียนคลาสเดียวกันแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยนะคะ judgment เนี่ย นะเขาอยากรู้ข้อความข่าวสารจากคุณแต่เขาจะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยสี่เหรียญนะเขาอยู่ที่ของเขา เห็นไหมคะและเขาคิดว่าถ้าคุณอยากจะพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารคุณคงโทรหาเขาเองหรือติดต่อสื่อสารเองหรือมาตรงนี้เองอะไรประมาณนี้เนี่ยสิ่งที่คนนี้มองนะคะเหมือนว่าไม่อยากให้ใครไปวุ่นวายอ่ะคุณคงมีเรื่องอื่นเรื่องใหม่ที่อยากจะทำที่ท้าทายมากกว่านั้นก็ได้นะคะเพราะว่าคุณการกระทำของคุณคือคุณตัดสินใจที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งอะไรที่อาจจะไม่ใช่เขาหรือความสัมพันธ์นี้หรืองานนี้อะไรที่เรียนนี้อะไรแบบนี้ นะสิ่งที่เขามองคุณนะเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกจริงๆนะคะของคุณนะ อืมความรู้สึกจริงๆที่คุณมองคนคนนี้นะคะเขาบอกว่า The High Priestess นะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้ว่าเขาอะไม่แสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงเหมือนคนที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะอาจจะเป็นคนแค่ร่วมเรียนหรือร่วมงานที่ยังไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้บอกรักกันมาเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย นะเขา ทำตัวลึกลับทำอะไรแบบลึกลับไม่บอกนะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะความรู้สึกของคุณก็อาจจะไม่ได้บอกเขาว่าคุณไม่พอใจนะสิบไม้เนี่ยนะคะแบบว่าคุณไม่พอใจคุณอึดอัดนะคะ เนี่ยสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆนะไม่ได้บอกความรักความรู้สึก นะทีนี้อันนี้ความรู้สึกบอกบอกว่ามันมีความขัดแย้งหรือความโต้แย้งที่คุณกับคนคนนี้มันไม่ได้ไปด้วยกันหรือเข้ากันนะคะในความรู้สึกของคุณนะนะ เขาบอกว่านะสิ่งที่คุณอดทนไว้ในใจคือนะในความสัมพันธ์นี้หรือร่วมงานนี้เหมือนคุณเป็นคนแบกรับภาระ ปัญหาต่างๆของคนคนนี้ที่คุณได้ไปช่วยเหลือหรือ support นะคะฝ่ายหญิงคือคุณแบกความรู้สึกเนี่ยของความสัมพันธ์นี้คืออยู่ในคนที่ไม่มีตัวตนไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้อัพสถานะที่เป็นแฟนกับเขาแต่คุณทำงานในความสัมพันธ์เยอะแล้วก็ยอมยอมเขาทุกอย่างไม่ว่าคนนี้นะจะทำยังไงกับคุณก็ได้คุณอด คุณอดทนเพื่อเขามานานพอและมากพอแล้วเขายังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้อีกหรอนะคะและยังให้คุณเป็นความสัมพันธ์ High Priestess เนี่ยก็คือคนที่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาเพื่อ เอ่อเพื่ออะไรอะเพื่อเขาภาคภูมิใจ เขาไม่ได้ภาคภูมิใจที่มีคุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างหรือจะเป็นแฟนในอนาคตนะเขาปกปิดความรู้สึกและไม่ได้บอกว่าเขาอะคบกับคุณในฐานะอะไรเขาแบบว่ากดคุณอะนะคะนึกออกไหมเอาคุณซ่อนไว้ฉากหลัง ว่าเขาอะโสดไม่ได้มีแฟนนะคะแต่คุณอดทนกับสถานการณ์นี้ไม่ว่าเขาอาจจะไปกับคนอื่นหรือไปไหนอะไรก็ได้นะโดยที่คุณอาจจะยอมในความสัมพันธ์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่คุยกันนะคะอาจจะแบบว่า คบกันแอบๆลับๆก็ได้เนี่ยสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคนคนนี้ทำกับคุณแบบนี้มานานแล้วและภาระปัญหาอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณต้องยอมอดทนมากๆจนจิตวิญญาณของคุณน่ะนะคะบอกว่า เฮ้ยมันเหนื่อยเกินไปแล้วมันหนักเกินไปแล้วที่ฉันน่ะจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ความรักที่เป็นแบบตัวรองตัวซ้อนหรือไม่ไม่ภูมิใจว่ามีฉันแล้วนะเอ่อเพียงพอสำหรับความต้องการเนี่ยไม่เชิดหน้าชูตาไม่ภูมิใจที่มีคุณอะที่ได้คุยกับเขาและจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคตแปลว่าคุณอาจจะต้องร่วมงานหรือร่วมเรียนกับคนนี้นานมากๆแล้วเพราะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นสเต็ง คุณทนจนทนไม่ไหวจนจิตวิญญาณคุณบอกว่าเฮ้ยพอแล้วแหละเราคงเป็นคนในความลับได้แค่นั้นไม่ว่าจะนานแค่ไหนคนนี้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่ชุดวิวานะคะเนี่ยสิบไม้เนี่ยไฟไหม้นะคะคุณเลยคิดว่า แสดงว่า คนนี้ที่คุณคบหรือรอคอยเนี่ยหรือเราทำงานในความสัมพันธ์หรืออดทนเป็นคนดีเพื่อเขายอมทุกอย่างอยู่ในพลังงานอะไรก็ได้ที่คุณอดทนเสมอมานะคะแต่คนนี้ นะไม่ได้ให้สิ่งนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากได้ความรักความมั่นคงและก็ยืนอยู่เคียงข้างเขาในฐานะที่เราอ่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาภูมิใจที่มีเราอยู่เคียงข้างแต่เขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้เราเลยเรารู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะว่าทำไมเราต้องมาอดทนกับสิ่งนี้ และนะสิบไม้เนี่ยมันคงต้องจบแล้วมันเหนื่อยเกินมันหนักเกินฉันควรจะมีความสุขด้วยจิตวิญญาณของฉันเองที่ Temperance เห็นไหมคะความเปลี่ยนแปลงนี้ก็เลยเกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้นะชาวธาตุไฟ นะคะเพื่อนๆเหมือนว่าคุณอดทนมามากพอแล้วมีพลังงานราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีธนูลัคนาธนูอันนี้ฝั่งของคุณนะคะ หรือว่าไม่งั้นนะคะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ได้หมดนะคะเพื่อนๆนะ เอาล่ะนะคะชาวธาตุไฟนะบางทีคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะที่เขาอะนึกถึงแต่ตนเองเป็นหลักใหญ่ไม่ว่าเขาจะคบกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่นึกถึงตัวเองและผลประโยชน์ที่ฝั่งของตัวเองแต่หมอแจนไม่ได้หมายถึงว่าชาวธาตุดินจะเป็นอย่างนั้นทุกคน no นะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้คุณกำลังเจอสิ่งที่มันสะท้อนจากไพ่นะคะ นะคะทีนี้เรามาดูว่าคนนี้นะคะรู้สึกอะไรยังไงถึงคุณนะคะตอนนี้นะ เขาบอกว่านะเขาอะอยากจะเกี่ยวข้องหรือข้องเกี่ยวอีกคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจหรือเป็นคนที่คอยช่วยเหลือนะคะเป็นคนที่จุดเอ่อสร้างแรงบันดาลใจนะ แสงสว่างที่เขาอะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาจะคอยปรึกษาคุณเขาอยากจะเจอคุณหรือร่วมงานร่วมเรียนหรือเกี่ยวข้องกับคุณอีกนะคะอยากจะเห็นคุณทางโซเชียลออนไลน์หมอเชื่อว่านะตอนนี้เขาแอบดูแอบส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์ว่า คุณเป็นคนที่เก่งนะ นะคะเนี่ยพยายามนะนะเนี่ยคุณพยายามสร้างตัวตนของคุณเนี่ยนะมีความสุขสบายอยู่ได้ด้วยตนเองสามเหรียญคือคุณทำงานหาเงินแล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองนะอาจจะเป็นดาราคุณอาจจะเป็นดาราก็ได้ชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูหรือคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่คอยเยียวยาใจคนอื่นเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรก็ได้นะเป็นครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ก็ได้หรือนะเป็นนักร้องก็ได้นะคะร้องเพลงหรือว่าเล่นเปียโนเล่นไวโอลินอะไรอย่างนี้ได้หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ที่มีคน subscriber ติดตามหลักแสนหลักล้านอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะหรือคุณเป็นคนที่โดดเด่นเวลาที่เขาเจอคุณเนี่ยที่ร่วมงานร่วมงานร่วมเรียนกับผู้อื่นเนี่ยนะคะคุณเป็นเดอะสตาร์มีพลังงานราศีกุมลัคนากุมคือคุณเป็นคนที่ทำให้สบายใจสมมุติว่าพลังงานของคุณเวลาที่คุณเดินเข้ามาในห้องประชุมหรือในคลาสเรียนชั้นเรียนเนี่ยในในบริเวณนั้นน่ะนะเขาเห็นคุณปุ๊บเขาจะรู้สึกมีความสบายใจนะคะว่าโอเคนะคนที่คอยช่วยแก้ไขปัญหาเขามาแล้วนะคะเป็นพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเหมือนเขาหาคำตอบอะไรไม่ได้เนี่ยหรือลู่ทางที่จะทำงานหาเงินหรืออะไรเนี่ยคุณจะเป็นแสงสว่างให้เขาเพื่อปลอบโยนจิตใจในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเขาอะนะคะเหมือนคุณมีพลังงานตรงนี้ แต่นะตอนนี้หมอเชื่อว่านะสิ่งที่เขามองอะว่าคุณเป็นคนที่พยายามมุ่งมั่นสร้างตัวตนของตนเองแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะเป็นคนเก่งนะคะแต่นะคะถ้าในความรู้สึกหรือความรักความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์เนี้ยเขาคิดว่าเขาอะนะก็อาจจะยังมีหวังที่ที่ทำไมคะ ที่เอ่อที่เหมือนว่าแค่ห่างกันไปนะแค่อยู่ไกลเขายังคงมีหวังว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะได้เจอกันแบบร่วมงานหรือร่วมเรียนหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขายังไม่ได้รู้ว่าคุณน่ะนะคิดอะไรยังไงกับเขาถูกไหมคะคุณอาจจะไม่ได้บอกว่าฉันไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นะคุณแค่ห่างมาหายมาแล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นเงินหรือสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของตัวเองนะคะและเขาก็มองรู้สึกว่าถ้าเมื่อก่อนเขาเคยรู้ว่าคุณน่ะนะพยายามทำให้เขาสบายใจพยายามที่จะเกี่ยวข้องกับเขาในอนาคตไม่ว่าด้วยรูปแบบใดก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานพยายามไปข้องเกี่ยวหรือไปใกล้กับเขาอะนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้คุณพยายามนะเจ็ดไม้เท้าคือคนที่พยายามทำเพื่อเขานะคะเออเพื่ออาจจะให้เขาอะนะคะเลือกคุณเป็นเบอร์หนึ่งหรือเลือกคุณเป็นแฟนหรืออะไรก็ได้ everything always อะไรได้หมดนะเพราะเจ็ดไม้เท้ามันคือการพยายามนะคะพยายามหมายถึงว่าเขานะอาจจะคิดว่าตัวเขามีดีทุกอย่างมีคนอื่นเข้ามาหลายคนมากมายแต่คุณน่ะก็พยายามพยายามสู้รบปรบมือแต่คุณอาจจะไม่ได้สู้รบปรบมือเพื่อไปแย่งชิงเขานะคะนะในความคิดของคนคนหนึ่งอ่ะผู้ชายคนหนึ่งที่หลงตัวเองว่าโอเคตัวเองมีดีมีผู้หญิงเข้ามารู้จักเขาเยอะแยะแต่คุณพยายาม นะอยากจะเอาเป็นเบอร์หนึ่งนะคะคือเอาง่ายๆอยากให้เขาเลือกคุณอะนะแต่เขาไม่ทำไงคะเขาไม่ทำสิ่งนั้นเขาคุยทุกคนหรือคบทุกคนเพราะไปเจ็ดไม้เท้าหมายถึงว่าคุณไปเจอคนที่เขาคุยหลายคนทุกคนคุยคุยเหมือนกันหมดเพื่อเขาเพราะเขาโฟกัสเรื่องเงินเห็นไหมคะเนี่ยสิ่งที่ไพ่ออกมา คุยติดต่อเพื่อเงินหรือเพื่อผลประโยชน์ของเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคนนี้ไม่ให้เงินก็ให้ความช่วยเหลือถ้าคนนี้ไม่ได้ให้สิ่งนี้เขาก็ต้องได้สิ่งนี้ง่ายๆสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคบหรือคุยกับใครเขาจะได้ผลประโยชน์เป็นหลักใหญ่ ผลประโยชน์ของตัวเองที่มากที่สุดถ้าเขาคุยกับคนนี้แล้วเขาจะต้องเสียเงินสมมติสิบบาทเงี้ยเขาจะไม่คุยถ้าเขาคิดว่าเขาเดินไปคุยกับคนคนนี้แล้วเขาจะได้ร้อยบาทหนึ่งพันอะไรเงี้ยเขาจะคุย เก็ตนะคะเพื่อนๆเก็ตนะสิ่งที่ไพ่เนี่ยกำลังขยายหรืออธิบาย นะสิ่งที่หมอพูดไปเนี่ยนะเหมือนว่าเราอะไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าเราอะกำลังแข่งหรือแย่งชิงเขากับคนอื่นแต่ความเป็นอีโก้หรือเขาเรียกว่าคนมี energy ของความหลงตัวเองนะหลงตัวเอง narcissist จะคิดว่าเขาตำแหน่งใหญ่โตคิดว่าสิ่งที่เขามีหัวโขนที่เขามีตรงเนี้ยพบเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหรือพบเจอผู้หญิงมากมายเขาจะเลือกคุยกับใครหรือเลือกคบกับใครก็ได้หรือเลือกโปรยเสน่ห์กับคนนู้นคนนี้เพื่อเอาเงินน่ะนะคะกับใครก็ได้เขาทำไมจะต้องให้คุณเป็นเบอร์หนึ่งและเลือกคุณคนเดียวแล้วเขาก็จะได้แค่นั้นเหรอหรือไม่ได้อะไรเลยเหรอหรือเขาจะต้องเอาเงินทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีหรือความรู้สึกหรือโอกาสที่เขาจะได้เนี่ยต้องพยายามเลือกคุณเป็นเบอร์หนึ่งเพื่อให้คุณกลับมาในชีวิตเขาเขาจะทำสิ่งนั้นทำไมเขาไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินที่มีหรือความรู้สึกหรืออะไรพวกนี้นะคะไปพยายามสู้เพื่อคุณให้คุณเพื่อมาอยู่ใกล้เขาหรือมาข้องเกี่ยวกับเขาในอนาคตเขาไม่ทำสิ่งนั้นอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งนั้นมันเหมือนเขากำลังจะรู้สึกโง่เขาไม่ทำค่ะเพราะเมื่อก่อนเขาไม่เคยทำสิ่งนั้นเขาได้อยู่แล้วไงคะนึกออกไหมเขาติดต่อสื่อสารกับคนที่ดูดีมีระดับหรือมีเงินหรือดูอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะได้รับผลประโยชน์สิ่งที่ไพ่สะท้อนณวันนี้นะคะชาวเอ่อเมื่อกี้หมอบอกธาตุอะไรไม่รู้หมอลืมนะคะเพื่อนๆเนี่ยตามนี้นะ นะสิ่งที่คุณอยากบอกเขานะพลังงาน The Moon นะ The Moon คือความหลอกลวงความความไม่แน่ใจความลังเลสับสนนะคะความกลัวความไม่ชัดเจนนะเนี่ยความหลอกลวงนะคะตอนกลางคืนเดือนมืดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่คุณมองไปเนี่ยนะในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีมันไม่มีความเป็นจริงมันมีแต่ความหลอกลวงนะคะมันไม่มีความเป็นไปได้และสิ่งเนี้ยที่เขาที่คุณมองมาที่คนคนนี้นะคะว่าคุณคุณรู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนหลอกลวง นะหลอกลวงคุณแล้วหลอกลวงคนอื่นด้วยเป็นคนหลอกอืมนะคะหลอกทุกคนน่ะเหมือนคุณรู้เข้าใจชัดเจนแต่คุณน่ะไม่สามารถพูดหรือประกาศให้โลกนี้รู้ได้หรือบอกคนอื่นได้คุณต้องเก็บเงียบไว้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณอึดอัดใจนะคะเพื่อนๆนะ คุณบอกว่าคุณรู้ทันแหละว่าแกหลอกอืมนะคะสิ่งที่เขาอยากบอกนะไพ่พลังงาน The Hierophant นะคะสิ่งนี้นะจริงๆนะคะพลังงานอันนี้นะมันเหมือนว่านะสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยนะคะประมาณว่าเออเหมือนเขาอะอยากจะบอกว่าคุณอะเป็นคนดีเป็นคนที่จิตใจดีแต่บางทีนะคะ เอ่อเราอ่ะก็อาจจะไม่ได้เจอคนที่ดีเสมอไปนะคะเจอคนที่หลอกลวงมาในคาบว่าดูเป็นคนดีเป็นคนน่าเชื่อถือหรือศรัทธาหรือนับถือหรืออะไรแบบนี้บางสิ่งบางอย่างสิ่งนี้มันเป็นบทเรียนนะอันนี้อาจจะไม่ใช่เขาบอกคุณนะอาจจะเป็นจักรวาลที่บอกคุณเนี่ยนะพลังงานชาวธาตุนะคะเนี่ยธาตุคลิปเนี้ยนะของคุณนะนะ The Hierophant คือการเรียนรู้ที่จะได้เรียนรู้ใครบางคนหรือมนุษย์นะมนุษย์จริงๆอ่ะในจิตใต้สำนึกหรือในสิ่งที่ซ่อนไว้ปกปิดไว้ไม่ว่าคนนั้นน่ะจะใส่ชุดยูนิฟอร์มสีอะไรเขาอาจจะไม่ได้ดีเหมือนสิ่งนั้นเพราะว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นภาพลวงตาหรือความหลอกลวงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานึกออกไหมคะแต่ความเป็นจริงแล้วทุกคนอยากได้เงินนะคะรักโลภโกรธหลงอย่างนี้ใช่ไหมคะสิ่งนี้เป็นบทเรียนสอนคุณไว้ว่าอย่าได้ไปนะคะให้ความรู้สึกหรือคาดหวังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนที่ดูดีดูน่าเชื่อถือดูน่าศรัทธาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนสิ่งนี้จักรวาลได้บอกคุณมากกว่าไม่ใช่ตัวเขาบอกนะคะเพื่อนๆนะเอาราคาบทเรียนครั้งนี้นะคะแปดถ้วยนะคะ energy เนี้ยนะคะเขาบอกว่าแปดถ้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะแปดถ้วยคือนะคุณแค่นึกนะนึกว่าสิ่งที่นะที่คุณเดินจากไปแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้คุณมาคิดนะคิดวิเคราะห์ต่างๆสถานการณ์นะคุณพยายามสมดุลและก็ healing จิตใจสิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วและสิ่งนี้มันจะสอนมันจะสะท้อนว่าเรากำลังจะเดินไปข้างหน้านะคะเราอะนะคะควรจะทำไมคะได้รับรู้บางบทเรียนอะบทเรียนเนี้ยนะอันนี้มันเป็นบทเรียนที่ผ่านไปแล้วและให้เรานะคะแบบว่าไม่ประมาทนะคะสิ่งนี้เราเดินออกไปแล้วมันเป็นสิ่งเก่าคนเก่าหรือนะเราได้เข้าใจแล้วว่าคนคนนี้แหละนะไม่ได้เติมเต็มนะไม่ได้เติมเต็มความรักความรู้สึกหรืออะไรบางทีเราเอ่อไปคาดหวังกับใครบางคนที่ไม่น่าคาดหวังนะเขาคาดหวังเงินจากผู้คนนู่นนี่นั่นแต่นะผู้คนที่เข้ามาหาเขาคาดหวังอะไรคะคาดหวังความรักความสัมพันธ์ความใจดีความมีเมตตาแต่เขาแต่เขาไม่ได้มีสิ่งนั้นให้ผู้คนนะคะเพื่อนๆให้เราเอาสิ่งนี้เป็นบทเรียนที่เราอ่ะจะเดินไปข้างหน้าเพื่อตามหาสิ่งที่นะเราต้องการจริงๆสิ่งนี้เหมือนมันเป็นบทเรียนนะคะสะท้อนออกมานะคะเพื่อนๆนะคะทีนี้มาดูพลังงานที่มันเป็น outcome นะนะคะคลิปนี้ชาวธาตุไฟโอเคหมอหมอนึกออกแหละนะชาวธาตุไฟนะสิ่งที่มันเป็น outcome นะคะสิ่งนี้นะเขาบอกว่าอืมนะเอ่อนะคะเรานะเราจะเจาะลึกหรือให้คำตอบนะคะในสิ่งที่คุณอยากรู้เนี่ยถ้าใครที่สนใจนะคะว่าโอเคสิ่งนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณอยากได้คำตอบว่าโอเคคนนี้จะทำงานในความสัมพันธ์ไหมในอนาคตเนี่ยหมอจะให้คำตอบที่เป็นในการในส่วนขยาย แอดไลน์เพื่อดูดวงส่วนตัวห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะปกติ ร้อยเก้าสิบ นะตอนนี้หมอจัดโปรเหลือ สามสิบ นาทีนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าคนไหนสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ขอคนที่พร้อมโอนนะ เราจะให้นะคำตอบเป็นของคุณเอง เฉพาะบุคคลนะคะ เพราะว่าเราให้ถ้าเราให้คำตอบในเชิงที่ดีไป แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคน แล้วมันจะทำให้คุณเสียเวลาในการรอคอยใครสักคนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะ ทีนี้คำตอบเนี่ยเราอยากจะให้เฉพาะบุคคลเท่านั้น มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะจิตวิญญาณคุณสามารถเป็นอิสระหรือสมดุลกับพลังงานของตัวของคุณเอง โดยที่ไม่ได้เอาไพ่นำทางว่าอนาคตคนของคุณจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ถ้าไม่ได้ทำอ่ะมันจะทำให้ใครบางคนอ่ะเชื่อถือตรงนี้ไป และถ้ามันไม่ใช่เป็นดวงของตัวคุณเองโดยตรง มันจะทำให้เราเสียเวลาตรงนั้นนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะ ใครสนใจในส่วนขยายก็แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ชาวธาตุไฟนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำธาตุลมและก็ธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวติดตามฟังธาตุลมและธาตุน้ำในไลฟ์สดหน้านะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ